ทรงครองธรรม น้ำพระทัย แผ่ไพศาล พระปณิธาน ไพร่ฟ้า บูชาฉลอง ร้อยมาลัยใจ ทุกดวง ตวงเต็มตรอง กราบละออง บุญพร้อม น้อมภักดี ใต้ร่มพระบารมี ธุลีพระบาท ทั่วถวยราชสรานสุข ทุกถิ่นที่ ด้วยเดชะพระกรุณาทรงปราณี ดั่งวารีสุรายผลมงคลชัย ความพอเพียงพอดีที่ทรงสอน ความอาทรที่พระองค์ทรงมีให้ ความร่มเย็นยั่งยืนเหนืออื่นใด จึงผองไทยน้อมสำนึกรำลึกพระคุณ ข้าพระพุทธเจ้า นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ พนักงาน สังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี
โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เปิดโครงการตลาดนัดการเรียนรู้ ประจำปีการศึกษา 2567 เพื่อแสดงผลงานความสามารถของนักเรียนที่แสดงถึงทักษะด้านต่างๆ ตามความสนใจ และเผยแพร่ผลงานอันภาคภูมิใจ ที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้ของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ค่ะ
โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวเหมือนฝันวงเดช รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานเปิดโครงการตลาดนัดการเรียนรู้ ประจำปีการศึกษา 2567 โดยนางสาวปิยมาศคุณเจริญ กล่าวรายงานว่า การจัดงานตลาดนัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ เป็นไปตามนโยบายของโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ได้กำหนดวิสัยทัศน์ในการพัฒนาผู้เรียน ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ เพื่อให้นักเรียนน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ เพื่อปลูกฝังทัศนคติ ฝึกลักษณะนิสัย และจิตสำนึกที่ดีของนักเรียนต่ออาชีพ และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ และนักเรียนเห็นคุณค่าของสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้ว สามารถนำกลับมาสร้างรายได้อีก อีกทั้งยังเป็นการฝึกประสบการณ์ในการค้าขายให้แก่ผู้เรียน การจัดงานในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากคณะผู้บริหาร คณะบุคลากร และนักเรียน โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ในการจัดจำหน่ายสินค้า และเอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ด้านนางสาวเหมือนฝันวงเดช รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า การจัดโครงการในครั้งนี้เป็นการพัฒนาผู้เรียนของโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ให้มีศักยภาพ ตลอดจนเป็นการสร้างการเรียนรู้ สร้างรายได้ และประสบการณ์ในการค้าขายให้แก่นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ เพื่อแสดงผลงานความสามารถของนักเรียนที่แสดงถึงทักษะด้านต่างๆ ตามความสนใจ และเผยแพร่ผลงานอันภาคภูมิใจ ที่เกิดจากการจัดกิจกรรมของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตลอดจนเปิดโอกาสให้นักเรียน ครูได้แลกเปลี่ยนการเรียนรู้ และร่วมกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ นักเรียนได้แสดงออกถึงความรู้ความสามารถทางวิชาการ อันจะเป็นประโยชน์ให้นักเรียน ได้นำความรู้ไปต่อยอดอย่างมีคุณภาพต่อไป เพื่อให้ผู้เรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้พัฒนาทักษะชีวิต และหาประสบการณ์จากการปฏิบัติจริง เรียนรู้จากการทำงานเป็นกลุ่มได้อย่างมีคุณภาพ ซึ่งบรรยากาศในการจัดโครงการประกอบไปด้วยการจัดแสดงนิทรรศการวิชาการ ผลงานนวัตกรรม การจำหน่ายสินค้าเพื่อฝึกทักษะอาชีพ นำเสนอผลิตภัณฑ์เชิงสร้างสรรค์ของนักเรียน ในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยนางสาวเหมือนฝันวงเดช รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เยี่ยมชม และให้กำลังใจครูและนักเรียน ในการจัดโครงการด้วยความสุข สนุกสนาน
ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ